ทำไมเนื้อหาเยอะมากเลยอะ จำยังไงก็ไม่หมดหรอกเนี่ย ติวมาทั้งวันแล้ว นี่ว่าสอบไม่ได้หรอกหรือว่าจะถอยดีวะ
ใช่ นี่เห็นด้วย เนื้อหายากขนาดนี้ ข้อสอบไม่ต้องเลย ยากชัวร์ อาจารย์ก็สอนไม่รู้เรื่อง เครียดอะปัด Tinder ดีกว่า
ไม่เป็นไรถ้าเราไม่เข้าใจก็หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้หรือไปถามรุ่นพี่ให้เขาแนะนำชี้สรุปเผื่อเราจะได้แนวข้อสอบด้วย
ใช่พวกมึง มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอวะ ในทองเหม็งในจันหนวดเขี้ยวอะต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพันคน
เออ แต่ทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ
อ้าวเหรอโทษทีว่ะกูยังอ่านไม่ถึงว่ะ
พรุ่งนี้ก็สอบแล้วอ่านยังไงก็ไม่เข้าหัว
เหมือนกันสงสัยจะไปขอหวยชายกันจริงๆง่วงมาก
ง่วงเหมือนกันแล้วก็หิวด้วย
งั้นถ้าไม่เข้าใจก็พอเถอะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
จะไม่อยู่ติวต่อเหรอเผื่อจะเข้าใจขึ้น
ไม่ดีกว่าปะทราย
ได้ได้งั้นเราเจอกันวันสอบนะ
โอเคบ๊ายบาย
เอาไงต่อมิ้นจะอ่านต่อไหม
ได้ดิแค่เนี้ยชิลมากแต่ว่ายังมีตรงที่ยังไม่เข้าใจอะทำไม
งั้นเราลองหาคลิปอธิบายใน YouTube ก่อนไหมไม่ก็หาหนังสือในห้องสมุดนี่แหละ
ก็ดีนะเรารู้จักพี่คนหนึ่งในสาขาเราลองถามพี่เขาดูไหม
ดีเลยเผื่อจะได้ชีตสรุปแล้วก็แนวข้อสอบด้วย สวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีครับน้องๆวิชาไหนครับน้องที่อยากให้พี่สอน
นี่ค่ะพี่
อ๋อวิชานี้ใช่ไหม สบายเนาะ เนี่ยวิชาเนี่ยสมัยอ้ายเรียนสมัยอ้ายเรียนนี่ ซุมวิชาซุมจะบ่ได้กินอ้ายดอกเนี่ยเว้าในสมัยอ้ายอะนะ
ค่ะสมัยไอ
เดี๋ยวเนี่ยข้อสอบอ้ายสิส่งให้ตัวใน LINE เด้อ
ค่ะ
โอเคน้องข้อสอบก็จะประมาณนี้เออเข้าใจหนูใช่ไหม
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่ยากน้องข้อสอบเป็นประมาณนี้แหละสมัยอ้ายอ้ายผ่านมาแล้ว ถ้าตั้งใจอ่านเนี่ยยังไงก็ทำได้โอเคครับประมาณนี้ครับ
ค่ะงั้นไว้เจอกันใหม่นะคะ
ครับผมครับ
คะแนนสอบออกแล้วเข้าไปดูคะแนนสิ
โห เราได้คะแนนสอบไม่ดีเลยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกันแย่ที่สุดในห้องเลยมั้ง
บีคะแนนเราดีมากเลยอะสมกับที่พยายามติวแล้วแหละ
จริงด้วยต้องขอบคุณพี่บาสด้วยแหละที่ช่วยเราติวอ่ะ
อืมตอนเย็นเราไปสมเด็จกันเนาะไปฉลองกัน
ได้โอเค
ถ้ารู้แบบนี้ฉันน่าจะตั้งใจติวกับพวกแกนะ
จะคิดมากทำไมข้อสอบมันยากไม่ได้ผิดที่เราสักหน่อย
ไม่เป็นไรนะพวกแกไว้สอบรอบหน้าเรามาติวด้วยกัน ต่อให้ทำครั้งนี้ไม่ได้ครั้งหน้าพวกเราก็เริ่มใหม่ได้
ต้อง ทำไม่ได้ครั้งแรกไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้ตลอดไปสักหน่อย
ค่ะพี่พี่
สวัสดีครับ
ที่พยายามติวแล้วแหละ
จริงด้วยต้องขอบคุณพี่บาสนะที่ช่วยเราติวอ่ะ
ใช่ตอนเย็นเราไปสมเสร็จกันไหม
นี่ค่ะ
อ๋อวิชานี้ใช่ไหม สบาย วิชา
เออผ่านกล้องไปเลยมันไม่มีอะไร